วันนี้ก็มาเล่นเกม เป็นเกมแบบ แนว ไอ โอ ครับ
ใช่อะท่านหนี
ก็จะมา อืม เป็นเกมแบบแนว ไอ โอ แบบให้แข่งกันกดเป็นรถแล้วเป็นอะไรเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ย เครื่องบิน <laughs> เรือ อุ้ย อะไรอ่ะ แพ้แน่เลยอ่ะ อือนะ
รอสีสีได้ไหมอ่ะ
นี่ชนะ
สีอะไร
เอาติดติดติด
ไม่เอา
มาโอ้ติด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 งั้นเอาเรือ เอาเรือไป เอาเรือ
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ย
นี
เอาแก้วน้ำนี้ใส่น้ำไม่
่ เอาเรือไป เอาเรือไป อืมโอ้ ไม่ถึงป่ะ เรืออะไรยี่สิบห้าสักสัก สี่สิบสี่สิบโอ้ไม่ถึงสี่สิบว่ะ สี่สิบ อืม เกมอะไรวะเนี่ย ก็จะมาเล่นเกมนี้ช็อป เดี๋ยวมาดูว่าพี่เทพแค่ไหน เออ
น้ำ
ไม่อะไรครับไม่เอา
บายบายกันละ บ๊ายบาย บ๊ายบายอีซ่า
มา เฮลิคอปเตอร์รอเลย งั้น เรือ
บายพลอย ได้เหรอ
ได้ขอโทษที
เดี๋ยวกระเป๋า
เอาเรือเข้า โอ้ยจะเป็นเครื่องเต็มเลยครับ ขอสัก
ถ้าเห็นกระเป๋าไม้ปะ
ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ ไม่เอาห้าสิบแล้วครับ
โอ้โหเล่นไม่ได้
มาเริ่มมา อะไรเอ่ย ไว้รถจะพังรถจะพังรถจะพัง
นั่นนั่นนั่น
เออไม่เอาไม่เอาเรือเรือเรือ
เอาเก้าสิบ
โอ้แพ้เลย